สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีช่องต้าวเบิร์ด นักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน OFFICIAL ครับ ก่อนขึ้นเล่นครับ มื้อเนี่ย ก่อนขึ้นเล่น มื้อนี้เฮาอยู่อีสานตะวันแดง ครับ โอ้ หน้าร้านงามเลยพี่น้องนะ ณ คลองตันครับ อีสานตะวันแดงนี่ อาจารย์นักดนตรีเฮาถ่าขึ้น อาจารย์นักดนตรีเฮาถ่าขึ้นแล้ว อาจารย์เปียก
ครับ
อาจารย์เปียก อาจารย์ตาล ในกองมีสองคนครับมื้อนี้
ไปแล้วเด้อ
ครับผม
ครับ
คุยเลย คุยเลย บ่ ไม่รบกวนนี่ ไม่รบกวนดิ ต้องไปขี่รถไปซื้อเอา
เป็นหยัง
เอาเพลงสุดท้ายนี่ อาจารย์ที่เราบอกว่า
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
โอ้ โทรศัพท์หลุด
เดี๋ยวผม
ก่อนขึ้นเล่นครับมื้อนี้
เอฟซีช่องต้าวเบิร์ดนะครับ
แม่นครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่องต้าวเบิร์ดนะ
คุณพ่อกอบตามปะ
ก่อนขึ้นเล่น กินแต่ผู้เดียวนะ มีน้ำกินปะนี่ มีน้ำอะไรกินไหมนี่
ซุกี้
ฮะ เป๊ปซี่เรากินไม่ได้ เอ้ยนะ สีชมพูน่ะ โอ้ย สีชมพูก็เป๊ปซี่ โอ้ย กินไม่ได้ เราไม่กินเป๊ปซี่
โอ้ ยากแท้
ฮะ มันบ่แม่นยาก เขาอันเดียวนั้น จะเดินไปรถใช่ไหมนี่
ฮะ
จะเดินไปรถใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาเอ็มร้อยมาด้วย อยู่เกียร์น่ะ เอ็มร้อย อันต้าวเบิร์ดอยู่เกียร์ ตรงเกียร์น่ะ เข้าใจไหมคนขับ
คาดไป
ฮะ
คาดไป
ข้านไป นี่แหละ คนขับต้าวเบิร์ดครับ คนขับรถ ช่วงนี้เขาต้องมีคนขับเป็นพิเศษ โอ้ย เนี่ย ของแท้ นี่
ต้าวเบิร์ด ไอเสียงรถมันเบรกเมื่อกี้
บ่ เสียงอะไรนะ เสียงอะไรนะ
รถเบรกเมื่อกี้
รถเบรก โอ้โห รถอะไรมาเบรกแถวนี้ นี่นะครับ บ่มีซ้ำเซเว่นก็ได้ บ่มีซ้ำ โอ้ย ไปปะนี่ ตั้งเครื่องแล้วครับปะนี่ ขออนุญาตขึ้นไปตั้งของครับ ขึ้นไปตั้งของก่อนมาเนี่ย
พ่อปู วันนี้พ่อปูเอา
อะไรป๋า ป๋าขออนุญาตครับ
เอาวงหมอลำเนาะ ครับ วงหมอลำนี่แหละ ครับ นะครับ น่าจะนะครับ น่าจะ อันนี้ต้องรอคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่ง ครับ นะครับ อาจจะเป็นปฐมบันเทิงศิลป์แล้วกัน หมอลำใจเกินร้อย
ฮอดแล้วครับพี่น้อง
สองคณะนะครับ แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์พร้อม โอ้ เดี๋ยวพี่น้องฝากติดตามทั้งหน้าเพจอีสานตะวันแดงเทื่อนึงกดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ผู้ใดมานั่งอยู่เนี่ย
สำหรับผู้ใดที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้หมู่ที่บ่ทันได้กดติดตาม
ผู้ใดเนี่ย
ครับผม
นะครับเพื่อทราบข่าวความเคลื่อนไหวของอีสานตะวันแดง
แม่
นะครับศิลปินมีผู้ใดมาแน่นะครับโปรแกรมคอนเสิร์ตหรือว่าโปรโมชั่น นะครับบ่ว่าจะเป็นเจ้าของงานวันเกิดก็ดีครับพี่น้องครับงานสังสรรค์ ขึ้นบ้านใหม่เผาบ้านเก่าเอาเสาลุกๆมาเลยแต่
เผาบ้านเก่าเรา
ได้ก็สุยางครับ
ครับผม
อย่าลืมมาใส่บริการอยู่หม่องนี้ได้พี่น้องเด้อ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่น้อง กำลังตั้งเครื่องครับ กำลังตั้งเครื่องพี่น้อง กะสี วุ่นวายวุ่นวายนะครับตั้งเครื่องก้อนเล่น เล่นในผับมันงานเฝ้าครับ
สัญญาณเจ้าหน้าที่ห้ามเสียงเสียงของคนอื่นนะครับ เสียงแล้วก็สัญญาณเลยนะ
พร้อมแล้วครับพี่น้อง พร้อมแล้ว ต้าวพร้อมแล้วครับ อีกจักหน่อยก็เล่นแล้วครับ พี่น้อง เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนใกล้จะเล่น <laughs> โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ